สวัสดีครับ ผมไก่โตโต้คาร์ครับ และอยู่กับกูรูของเราครับ
สวัสดีครับผมบอยโตออโต้คาร์ครับ
คลิปนี้ครับเป็นคลิปโตโต้คาร์แนะนำรถเข้าใหม่นะครับคันนี้นะครับอ่ะวัตถุประสงค์ของการทำคลิปนี้คือ
ก็จริงๆแล้วนะครับผมตามตามตามช่วงเลยพาชมรถเข้าใหม่
ครับ ครับ
เราอยากให้ลูกค้าได้เห็นนะครับผมว่าที่โตออโต้คาร์ของเราเนี่ย ซื้อรถแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้าคำว่ารถแบบไหนคือไม่ใช่ว่ารถเก๋งรถกระบะไม่ใช่แบบนั้น
ครับ ครับ
สภาพแบบไหนมาขายกับคุณลูกค้าเออสภาพโดยรวมทั้งหมดเนี่ยช้ำไหมโทรมไหมนะครับผมมีชนหนักพลิกคว่ำอะไรไหมเนี่ยลูกค้าจะได้เห็นในคลิปนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราถึงเอามาให้เห็นแบบเรียวๆ
สภาพโดยรวมครับ ครับ อืม อ่า
จึงจึงมีช่วงนี้ขึ้นมาพาชมรถเข้าใหม่นะครับอ่า
ครับ ครับอ่าและคันนี้ของเรานะครับคือเจ้า Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและที่โตโต้คาร์ครับจะราคาพิเศษนะครับเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
อืมก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับผมราคาที่พี่ไก่แจ้งไปนะครับผมเป็นราคาก่อนการเก็บงานนะ
ครับ
นะครับผมราคานี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงมีเก็บงานอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
ครับ
เก็บเพื่ออะไรเก็บเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีชี้แจงให้หมดเลยอ่ะตามมาดูกันนะผมนะครับอย่างด้านหน้านะ
อื ม
คันนี้เดี๋ยวพาดูรอบนอกก่อนเนาะด้านหน้าเนี่ยฝากระโปรงหน้านะครับผม
ครับ
เราไล่กันไปเป็นชิ้นๆเลยนะ อันนี้ก็จะมีการทำสีให้ ทำสีหมายถึงทำสีให้ใหม่เก็บสีให้ใหม่
เพราะเพราะรอยตรงไหนพี่บอย
นี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนี่นะครับ นี่มันคือสะเก็ดหินนะครับผม
ครับ
ขนาดก็ประมาณเท่าปลายปากกานะครับผมอย่างนี้
โอ้โหเล็กมากเลยนะพี่บอย
เล็กครับนี่เล็ก
ไม่สังเกต
นะครับ
ผมว่าฝุ่นนะ
เนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับผมเนี่ย
ครับ
มี
อืม
จึงนึงนิดนึงนะครับผมเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับเนี่ย เนาะ อันนี้เป็นด้านปะทะก็มีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของส่วนกันชนหน้าก็เหมือนกันนะครับผมสะเก็ดหินประมาณอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นส่วนของกันชนหน้าแล้วนะครับผมก็เป็นชิ้นที่ติดกับฝากระโปรงนะครับผมจะมีประมาณอย่างนี้นะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะนะครับผมเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยสะเก็ดหินนะครับ จริงๆ
เล็กมากนะพี่บอยแทบมองไม่เห็นเลย
อ่ะ จริงๆเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วยิ่งมาอยู่กับรถสีเทาแล้วยิ่งไม่มีความเด่นเลย
ครับ
หมายถึงไม่มีความเด่นของสะเก็ดหินนะ
คือถ้าเผื่อพี่บอยไม่แบบไม่ชี้จุดจริงๆนะผมก็มาแทบมองไม่เห็นเหมือนฝุ่นเหมือนอะไรอย่างนี้นะครับ
มองไม่เห็นนะผิวเผินใช่นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ในส่วนนี้เราเก็บให้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่กันไปทีละจุดทีละจุดทีละจุด
ครับ โดยรอบเลย
โดยรอบคันเลยนะครับผมเราก็จะประเมินว่าเฮ้ยมันต้องเก็บทั้งหมดกี่ชิ้นต้องทำสีทั้งหมดกี่ชิ้น
อ่านะครับ ครับ
อ่าหรือถ้ามันมากชิ้นหรือว่ามันต้องเก็บทั้งคันเราก็จะเก็บให้ทั้งคันเดี๋ยวก็ประเมินไปพร้อมกันเลยนะครับ
อืม ได้ครับ
โอเคมาถึง ด้านขวานะครับบังโคลนหน้าขวาเนาะเดี๋ยวหาดูหน่อยสิอ่ามีอยู่นะครับผมนี่ สะเก็ดหินนะเห็นไหมฮะเนี่ย
อืม เล็กมากเลยนะ
ครับใช่จริงๆนะครับขนาดเท่าพวกเนี้ยปลายปากกานะครับ คือบางคนเดี๋ยวสงสัยอีก
ครับ
แล้วเก็บทำไม เราเก็บเพื่อความเนียบนะครับผม
เก็บเพื่อความเนียบ
เพื่อความสวยงามอ่าแล้วมันจะได้ไปตอบคำถามลูกค้าได้ด้วยว่า
ครับ
ทำสีทำไมอ่าจริงๆเพราะว่าผมอย่างเงี้ยอยู่ฝ่าย
อืม
product แล้วก็เจอคำถามจากลูกค้ามากมายเกี่ยวกับเรื่องสีเนี่ย ทำทำไมอ่ะทำไมถึงทำอันนี้มันก็จะเป็นการสร้างความสบายใจให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะครับผมนี่แหละถึงทำช่วงนี้ขึ้นมานะครับอันนี้มีนะครับผม
ครับ อืม
กระจก
กระจกมองข้างนะโอ้โหอันนี้อันนี้อันเล็กมากเลยพี่บอย
มองข้างด้านขวา ใช่นะครับผม เนาะนะครับ ประตูหน้าขวานะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมสำหรับคนที่ใช้รถก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมหนีไม่ออก
ครับ
ในเรื่องของสะเก็ดหินนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นอยู่เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยครับนะครับ ประมาณอย่างนี้จริงๆนะครับผมเนี่ยที่เราเก็บนะครับผม
คือพี่บอยต้องชี้จริงๆอ่ะผมถึงได้เห็นนะเอาจริงเอาจริง
ต้องใช่ครับแล้วก็ต้องบอกว่าลูกลูกค้าเนี่ยอย่างนี้ครับนี่ ประตูหลังขวานะครับ เนาะเดี๋ยวเราไล่ดูแถบซ้ายจะมีชิ้นที่รอดไหมแต่ดูแล้ว น่าจะไม่รอดแล้วเพราะว่ามันมาสามสี่ชิ้นแล้วนะครับผมเนี่ย ขีดข่วน ขนแมว
ครับ
เห็นไหมฮะ นี่นี่นี่รอยขีด
โหอันนี้แทบไม่เห็นจริงๆอ่า ครับ
จริงๆมันเป็นที่เห็นนะมันเป็นแสงเงานะ
ครับ
รอยจริงๆเล็กนิดเดียวนะจะไม่เห็นรอยเลยเห็นไหม เนี่ย
เป็นรอยขนแมวบางๆนะเอาจริงอันนี้มันอยู่ที่แสงเงาจริงๆ
ใช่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 นะครับผม ใช่
นะครับ
นะครับผมนี่ ในส่วนของกันชนหลัง นะครับ นี่อย่างนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดเลย ทำเวลาเราทำเราทำยกชิ้นอยู่แล้วนะครับผมเห็นไหมฮะ ตัวนี้เนาะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเก็บให้นะครับผมเดี๋ยวเก็บให้เนาะเอามาดูแถบซ้ายกันบ้างนี่เท่ากับว่าด้านหน้าท่อนหัวแถบขวาเนี่ย ทำมาหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูด้านซ้ายบ้างนะครับผม ด้านซ้าย อ่ะอันนี้มีมีรอยประมาณช่วงนี้เห็นไหม เห็นไหม อันนี้เหมือนสีบิ่นนะครับผมบิ่นต้องสั่นเนาะนะครับผมแล้วเนี่ยมีสะเก็ด อย่างนี้มีสีหลุดไปนะครับผมจุดเล็กๆจุดเล็กๆแล้วก็เนี่ยมีรอย น่าจะพวกกิ่งไม้ขนแมวขูดขีด นะครับ เล็กมากนะครับผม ประตูหน้าซ้ายนี่ก็
แทบมองไม่ออกนะเอาจริงๆนะฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยนี่
แต่ละจุดที่คุณบอยชี้นะครับผมบอกเลยว่าเล็ก
มันจะมีลักยิ้มด้วยถ้าจริงๆถ้าเป็นเรื่องของเงาแสงจะเห็นนะครับ
ครับ
ลักยิ้ม ขนแมว
คือเป็นรอยที่แบบว่าเท่าหัวปากกาทั้งหมดนะฮะ
นี่กระจกนะครับ ประมาณนั้นเลยครับคุณไก่นะครับเนี่ย
ครับ
จากที่เราเก็บคือ นี่เหมือนกันนะครับเนี่ย นะ
อืม
อ่ามีลักยิ้มนิดนึงนะครับผมอ่ะนั่นแหละครับ นี่ก็จึงเป็นสาเหตุว่าสำหรับรถคันนี้เราทำสีใหม่ให้เลยทั้งคัน
แล้วแล้วสีแล้วสีที่เราใช้อะพี่บอย
ทำ ทำ สีที่เราใช้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมตัวนี้
ครับ
หนึ่ง เค เราไม่ได้ใช้นะพวกแห้งเร็วเราไม่ได้ใช้นะครับผมเราใช้ ทู เค นะครับผมแห้งช้าอย่างดีเลยผมบอกไว้ก่อนเลยทั้งสีทั้งแลกเกอร์เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณสมบัติก็ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับตัวนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วยืดอายุการใช้งานทนทานนะครับผม แล้วก็มีความฉ่ำความวาวความเงา ยังไงคือพูดง่ายว่า ดีกว่า หนึ่ง เค ที่เราเคยรู้จักกันนะครับผมเพราะว่าสีพวกนี้จริงๆแล้วใช้กันนิยมใช้กันพวกป้ายแดงโชว์รูมป้ายแดงที่เขา
ครับ อ๋อ เป็นสีเกรดเดียวกับป้ายแดงเลย
ใช่แล้วครับแล้วก็พวก
รถออกห้างเลยนะครับ
ซุปเปอร์คาร์อะไรพวกนี้จะใช้กันนะครับผม
อ๋อ โอเค
เนาะ
ก็ถือเป็นความรู้
ตรงนี้ลูกค้าก็จะจะได้เป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับผมเป็นเป็นพูดง่ายว่าเรายอมจ่ายเพิ่มจ่ายแพงกว่าเดิม
ครับ
เพื่อให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุด
อื
นะครับผมแต่สาเหตุที่
ม ก็คือในเรื่องของความสวยงามด้วยนะ
เป็นเรื่องของความสวยงามเรื่องของความเนี้ยบครับนะครับผมตามสโลแกนเลยครับโตโยต้าคาร์นะครับผมต้องการทำรถมือสองให้ใกล้เคียงรถป้ายแดงมากที่สุด
ครับ
นี่เลยเราจึงทำ
อืม ที่มาที่ไปนะครับ
ใช่เพราะจริงไม่ทำก็ได้
ครับ
อย่างนี้ก็ขายได้นะครับผม
ใช่ครับ
คุณไก่เอาผิวเผินคุณไก่มองไม่เห็นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของส่วนอื่นๆกันยางอ่ะอยู่กันในรอบนอกก่อนเนาะยาง
ครับ
ยางตัวนี้นะครับผม เป็นยางดันหลอบโหดอกเต็มๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ ลึกๆแน่นๆนะครับผมนิ่มๆนะครับเนี่ยนิ่มยังไม่แข็งนะครับผม เนาะใช้กันอีก สี่หมื่น โลในวิ่งกันได้สบายๆนะครับผมสำหรับตัวยางเนาะไม่มีกินในกินนอกนะครับผมไม่มีบ้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็
อันนี้สภาพยางนี่ดูยังไงพี่บอยว่าสภาพดีไม่ดี
พวกนี้เขาก็มีมีมีร่องให้ให้ดูอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
มีตัววัดระดับอยู่แล้วว่าเหมือนมี
อืม
เขาเรียกอะไรร่องสะพานยางอะนะครับ
ครับ
ก็จะมีตัวว่าเออเข้าไปถึงนี่ก็ถือว่าบางแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ตัวนี้ ร่องยังลึกยังเต็มอยู่
ตอนนี้ก็ถือว่าสภาพยังดีอยู่
ใช่ครับ
ครับ
นะครับผมเมื่อมาในส่วนของล้อแม็กด้วยนะครับ ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ เนี่ยรอยครูดอย่างนี้เดี๋ยวตัวนี้เราปัดให้ใหม่เลยนะครับผมปัดแม็กทำสีให้ใหม่เลย นะครับ ในส่วนของล้อแม็กหน้าขวาเนาะเห็นไหม
รอยบางๆเนอะ
บางๆนะครับ ครูดบางๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูล้อหลังกันด้วยหน่อยนะครับ ล้อหลังก็ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวก็ทำให้ด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมฮะ มีรอยครูดอยู่ไม่รู้กล้องเห็นว่าเห็นไหมเห็นเนาะนะครับ ประมาณอย่างนี้ไม่ได้เป็นแผลใหญ่เวอะหวะอะไรเดี๋ยวตัวนี้
อันนี้เราเราเราทำกี่วงพี่บอย
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ อ่ะอย่างนี้ก็มีนะครับผมเนี่ย เห็นไหมฮะ
อืม
นะครับเดี๋ยวเราทำให้สี่วงเลย พูดง่ายว่า
รอยแบบอันนี้แบบว่าแทบมองไม่เห็นเลยนะ
สี่ล้อเลย แทบมองไม่เห็นนะครับผมนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมสิ่งที่เราทำล้วนแล้ว ทำเพื่อความสวยงามความเนียบนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รถสวยๆไปใช้นั่นแหละนะครับผมก็
อืม
รอบนอกเห็นกันไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มมาดูภายในกันในเรื่องของ
ครับ
ภายในห้องเครื่อง ภายในรถยนต์
อืม
ดูไล่บอดงบอดี้ดูให้หมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากที่ด้านหน้านะครับ
ครับ
นี่โอ้โหสวยนะในส่วนของ body เปิดออกมานะครับผมก็ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ ตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับผมฝากระโปรงแท้ฝากระโปรงเดิมนะครับ สวยๆบางๆนะครับผมไม่เคยทำสีด้านในสติกเกอร์ต่างๆมอกอยู่ครบโดยเฉพาะสติกเกอร์ตัวนี้สำคัญมาก ตัวนี้เลขที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นเลขเดียวกับเลขตัวถังรถที่อยู่ในเล่มทะเบียนรถ
ครับ
ที่อยู่ในแชสซีรถ
ครับ
นะครับ พวกนี้ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้เปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะเปรียบเหมือนเลขบัตรประชาชนเรา
อืม
ของใครของมันหนึ่งหนึ่งคันมีอยู่ ชุดเดียวแล้วก็
ครับ
เลขไม่ซ้ำกัน
อืม
นะครับ ตัวนี้ confirm ว่าฝากระโปรงเดิมนะครับ
อันนี้ก็คือฝากระโปรงเดิมก็เป็นอย่างนี้ อันนี้คือจุดสังเกตที่คุณบอยพยายามบอกนะครับ
พอเวลาฝากระโปรงเดิมเสร็จ มันจะไม่สามารถคือเอาจริงๆถ้าเรามองขาดว่าฝากระโปรงเดิมแล้วเนี่ย
ครับ
ในห้องเครื่องเนี่ยตามหลักเลยตามหลักการนี่เลยอย่างเงี้ย จะมีอะไรที่เข้าไปกระทบกระทั่งในห้องเครื่องเนี่ย
ครับ
มันต้องผ่านฝากระโปรงหน้าก่อนแต่นึกภาพว่า
นึกออก
ถ้าเข้าจากด้านข้างมันก็ต้องผ่านบังโคลนก่อนถ้าเข้าจากด้านขวานะ
ครับ
ถ้าเข้าจากด้านซ้ายมันก็ต้องผ่านบังโคลนหน้าซ้ายก่อน
อ่า
อยู่ดีๆมันจะกระโดดไปเลย
ห้องเครื่องเลยก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อันนี้ก็เออ เป็นตรรกะก็จริงนะ
อันนี้เป็นตะกะเป็นเขาเรียกว่าตัวคุมนะครับ
ครับ
อ่าแต่สมมุติว่าอย่างสมมุตินะอันนี้สมมุติสมมุติอันนี้เหมือนเหมือนเป็นเยิงสอนกันดูรถไปด้วยในตัว
ครับ
สมมุติว่าฝากระโปรงไม่เดิมมีการเปลี่ยนมาอะไรมาแล้วค่อยมาดูอีกทีว่า ไม่เดิมฝากระโปรงเปลี่ยนมาแล้วถึงคานไหม อ่าถึงคานไหม
อื ม มันมีที่มาที่ไปอย่างนี้
อ่าสมมติถึงคานเสร็จสมมติถึงคานอันนี้สมมุตินะถึงคานเสร็จเลยคานไหมเราค่อยมาดูระดับของมัน
ครับ
นะอันนี้เหมือนดูได้ความรู้กันไปด้วยนะนะครับแต่อย่างเงี้ยอันนี้เดิมหมดเลย
อืม โอ้โห ถือว่าเป็นคลิปที่ดีมากเลยนะ เหมือนกับว่าพี่บอยสอนดูด้วยครับ
ครับเพราะว่า คือจริงๆแล้วแม้แต่เปลี่ยนฝากระโปรงหรือเปลี่ยนกันชนอะไรพวกนี้มันเรื่องธรรมชาติ
ครับ
เราค่อยมาดูไล่เป็น step step ว่า มันถึงไหน
ครับ
เอออะไรแบบนี้นะครับอย่างนี้ซุ้มเดิมนี่จุด mark อะไรต่างๆอยู่กันครบน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผม เนี่ยแล้วก็ดูแลดีพวกยางดำๆอะไรพวกนี้ยังอยู่เนี่ยผมชอบนะเพราะไม่งั้นพวกนี้น็อตเป็นสนิม
ฮะ
พวกนี้มีน้ำมาขังตามเบ้าโช้คตามอะไรเงี้ยนะครับ เครื่องก็แห้งๆดีนะครับผมประเก็นเดิมด้วยนะ ประเก็นเดิมของ Honda จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประเก็นเดิมตัวนี้ซีลยังเดิมอยู่สันน็อตต่างๆเนี่ยยังไม่เคยไขมันก็ feel คล้ายๆกับที่ผมบอกว่าน็อตไม่เคยขยับเพราะถ้าเกิดว่าน็อตฝากระโปรงมีการถอด
อืม เพราะผมสังเกตเห็นเนี่ยในในหัวน็อตหลายๆหัวเนี่ยมันมีสีแต้มอยู่
ใช่ครับ
ครับ อันนี้คือบ่งบอกว่า
ไม่เคยขยับไง เพราะว่าถ้าเกิดเรามีการไปไขเนี่ยหนึ่งแล้วไอ้พวกม้าพวกนี้มันจะไม่ตรงจุด
อืม ครับ
พอไม่ตรงจุดเสร็จปุ๊บสีเนี่ยมันจะแตกอยู่แล้ว
อ่า
อ่ะสมมุติผมจำลองเหตุการณ์ว่าสมมุติคันนี้ overhaul เครื่อง
ครับ
เปิดฝาวาล์วเปิดฝาสูบมา ช่างทุกทั่วไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นศูนย์หรือไม่เขาต้องเอาพวกนี้ไปชิ้นส่วนพวกนี้ไปล้างด้วย
ครับ
เพราะข้างในมันมีองค์ประกอบเยอะมีวาล์วมีโซ่มีอะไรก็แล้วแต่
อืม
ฟันเฟืองลูกตรงลูกพวกนี้ก็จะไปแช่น้ำมันไปล้าง ก่อน
ก็ทำให้พวกสีเนี่ยไม่มี
ก่อนที่จะประกอบ
ครับ
สีมันก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดลอกได้โดนน้ำมันแล้วไปแช่อ๋ยู่นึกภาพออกไหมฮะ
อ อนี่คือตัวคุมครับ
อ่าหมายถึงบอกว่าไอ้รถที่มีสีเนี่ยไอ้พวกอย่างนี้อยู่เนี่ย แสดงว่ามันมันยังไม่เคยแกะไง
Color Mark ครับ
นะครับ อย่างคันนี้ก็เป็นเช่นนั้นเห็นไหมฮะยังมีเนี่ยสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินเห็นไหมตรงหัวน็อตเนี่ย ยังมีให้เห็นกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้บางทีมันจางกันไปตามตามอายุการใช้งานซะมากกว่า
ครับ
บางทีมีล้างห้องเครื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีจางๆไปนะครับผมแต่ไม่ได้เกิดจากการซ่อมการ overhaul เครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดคันนี้ confirm ครับ สรุปด้านหน้าสวยเครื่องยนต์สวยงามเรียบร้อยนะครับตามที่เห็น มาดู body ด้านข้างกันบ้างนะครับผมในเรื่องของ body เนาะ ด้านหน้าสวยไปแล้วนะครับผม confirm นะครับด้านข้างนี่ แกะกันให้ดูอย่างนี้เลยอาจจะเริ่มไปไวนิดนึงนะครับผม เม็ดอาร์คเรียงเม็ดอย่างนี้นะครับผมคือเดิมๆเลยนะครับผมมาจากโรงงานที่ผู้ผลิตเขาประกอบรถมาอย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้คือเดิมนะครับไม่เคยทำสีไม่เคยเคาะไม่เคยซ่อมนะครับผมอ่าเดี๋ยวประตูสี่บานนี่ผมอาจจะพาไปไวหน่อยนะครับ อ่ะนะครับผมแต่ว่า เราจะได้มีภาพให้ลูกค้าเห็นเนาะอ่าเดิมๆนะครับ ฝาท้ายนี่นะครับ น็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันกับฝาหน้านะครับผม
อืม
อ่าอาร์คร่องน้ำต่างๆนะครับผมเขาเรียกร่องน้ำร่องน้ำท้ายนะครับ เห็นไหมฮะ อาร์คเรียงเม็ดสวยงามนะครับ รวมไปถึงพื้นหลุมยางอะไหล่นะครับผมเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ เดิมๆบางๆเลยนะครับผมนี่ ไม่เคยซ่อมไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับผม มาดูแถบซ้ายกันบ้างนะครับ นะครับผม ซ้ายขวาหน้าหลังประตูสี่บานต้องเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมด รถคัน
อาร์คเดิมจากโรงงานต้องเป็นอย่างนี้นะพี่บอยเนอะ
ต้องเป็นแบบนี้ครับใช่ครับรถคันเดียวกันประกอบ มาพร้อมกันเป็นแบบนี้เลยครับนะครับ อ่าเห็นไหมครับในเรื่องของ body เนาะ คันนี้สรุปได้ว่ารถไม่เคยชน
ครับ
ไม่มีชนนะครับผม ไม่มีชน เราจัดเกรดอยู่ในรถเกรด A นะครับผมและลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลด้วยนะครับของเราที่นี่โตโต้คาร์นะครับผมมีการระบุในสัญญาชัดเจนด้วยนะ
ครับ
ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าเผื่อผม
รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมยกกรณีที่ว่าหากลูกค้ายังไม่สบายใจเนี่ยอยากนำรถเข้าเช็คศูนย์
มี เช็คศูนย์ได้
ครับ
เช็คศูนย์ได้หมดเลยทุกคันนะครับผมพาช่างมาทดสอบมาลองขับมาเช็คศูนย์ได้ที่กำลังจะบอกต่อไปนี้คือของเราก็มีการตรวจเช็คสภาพมีการ
เช็คศูนย์ได้ด้วย ครับ
inspection ของรถคันทุกคันด้วยนะครับผม
อืม
ของเราคือ บริษัทกู inspection นะครับผมเขาจะมาตรวจ
อ๋อมีบริษัทตรวจรถ
มีนะครับผมมีมาตรวจรถเลยสามร้อยสี่สิบสี่จุด
อืม
เครื่องยงเครื่องยนต์อะไรเนี่ยเขามีเครื่องมือไม้เครื่องมือมาตรวจหมดนะครับผมสี body นะครับผมลูกค้าสามารถมาขอดูได้
แล้วอย่างนี้ลูกค้าต้องจ่ายตังค์เพิ่มไหม
ไม่ต้องครับ เรามีใบ cer ให้ลูกค้าดูได้เลย
ไม่ต้องใช่ไหม
เพื่อความสบายใจของลูกค้าเพิ่มไปอีก
โอ้โห
นะครับ
ครับ
นี่แหละ ถึงบอกว่าลูกค้าซื้อรถกับเราลูกค้าสบายใจได้เลยครับเนาะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวดู body กันเสร็จแล้วเดี๋ยวมีดูเรื่องภายใน
ครับ
ภายในเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันด้วย
ครับ
พอเราก็เช็คทุกจุดกันเหมือนกันนะครับผม
อ่า ได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง ระบบเบรกต่างๆ เราเช็คหมดนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวไปลองขับกันก่อน
อ่าได้ครับ
โอเคไปกันเลยครับ
ครับ อ่ะนี่ก็ไปทดลองขับกันเลยนะพี่บอยเนอะ
ครับ ครับ นี่สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ตามสไตล์รถไฮบริดนะพี่บอยนะ
ครับ
เงียบ
ขอเช็คระบบนิดนึงนะครับผม วิทยุ สัมผัสได้ปกตินะครับ โอเค
อ่า
Hundreds of Ukrainian drones over several regions, including Moscow.
โอ เคนะครับ ปรับเสียงได้ multifunction ใช้งานได้นะครับโอเค
Disrupted flights and mobile internet services. Kyiv reported shelling
แอร์เย็นนะพี่ไก่ เนาะ
เย็นครับ
debris in school zones, but no casualties.
เดี๋ยวลองกระจกไฟฟ้ากันดูหน่อยนะ ครับ
Russia also launched one hundred twenty-eight drones at Ukrainian targets overnight.
ปรับข้าง ได้ปรับได้ซ้าย ขวา กระจก ไฟฟ้าสี่บานออ
Strikes damaged an industrial site in coastal
โต้ทั้งสี่บานนะครับตัวนี้ โอเค
Dnipropetrovsk. In response, Ukrainian shelling killed one person in Russia's
ใช้งานได้ปกติทั้งสี่
Kursk region and injured two more.
บานนะครับ
Putin has ordered troops to secure
ออโต้คู่ หน้า
อ่าออโต้
คู่หลัง manual
the
ก็หน้า
นะครับ
Kherson along the border.
กระจกไฟฟ้า
Ukrainian officials deny Russia's claim of territorial gains.
โอเค เบาะไฟฟ้า ปรับได้ไหมครับพี่ไก่ของพี่ไก่ปรับได้ไหม
Regional governors continue to warn civilians of ongoing risks in affected
ปรับได้นะ
มอเตอร์เงียบไม่มีเสียงนะครับผมค่อน
areas.
ข้าง
And those were our global reports.
โอเค สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยว ไปลอง
Next up in business.
การขับขี่กันนะครับ
U S
แล้วลูกค้าที่สนใจเนี่ยมาออกรถโตโต้คาร์เนี่ยก็สามารถทดลองขับได้ก่อนไหมพี่บอย
ทดลองขับได้ก่อนการตัดสินใจครับ
อืม
สามารถพาช่างมาทดลองขับได้นะครับผมนำรถไปเช็คศูนย์ได้นะครับผมซื้อกับเรา
อืม
นะครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ
พอพูดถึงนี่สำคัญนะเรื่องการทดลองขับนะ
ครับ
เก็บงานสวยยังไงเนี่ยทดลองขับก็มี ผลเหมือนกันนะครับในการตัดสินใจซื้อรถคันนั้นๆนะ เดี๋ยวเราก็ออกถนนใหญ่นะพี่บอย ผ่านพวกตัวหนุนตัวหนอนก็ไม่มีเสียงกึกกักอะไรเลยนะ
ไม่มีนะครับผม เป็น
นี่ผมก็พยายามจะฟังอยู่
ครับ ขึ้นแล้วหน้าตกหลุมเล็กหลุมน้อยหลุมใหญ่ก็เงียบอยู่ครับถือว่าปกตินะครับผมในส่วนของช่วงล่างนะครับ พวกบูชต่างๆยังไม่มีเสียงฟ้องอะไรออกมารู้สึกถึงความ แน่นความกระชับอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปลองข้างนอกดูการทรงตัวการใช้ความเร็วดูเรื่องเบรกเรื่องอะไรกันด้วย ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงการใช้ความเร็วอยู่นะครับ ตอนนี้ร้อยสามร้อยสี่นะครับผมก็ถือว่านิ่งนะครับผมนิ่งมากๆเลยนะครับปล่อยมือปล่อยอะไรนี่ได้สบายเลยนะครับผม เบรกก็โอเคนะครับผม ไม่ดิ้นไม่สู้เท้านะครับผมเบรกไม่ดิ้นพวงมาลัยไม่สั่นนะครับ ตอนนี้ขอชะลอความเร็วลงมาที่ร้อยยี่ร้อยสิบนะครับ การทรงตัวดีนะครับผม ไม่วอกแวกนะครับผม โดยรวมถือว่าผ่านเลยนะครับผมคันนี้ใครได้ไปใช้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน confirm เลยครับ
อ่ะ
อ่า
ทีนี้เราไปทดลองขับกันนะพี่บอยเนอะ
ครับผม
พี่บอยพาลองขับแล้วแล้วอยากให้พี่บอยบรรยายดีกว่านะครับว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้าง
คือ อย่างที่มีพูดคุยกันไปในรถนะครับผม
ครับ
ค่อนข้างแบบว่าเรียกว่าสมบูรณ์เลย
ใช่เพราะผมก็รู้สึกนะ
เครื่อง เครื่องยนต์เกียร์นะครับผมสมรรถนะการทรงตัวต่างๆช่วงล่างหนึบเงียบนะครับผมแน่นนะครับ ยางเยิงอะไรอย่างเงี้ยสมบูรณ์แบบไม่ไม่ไม่หอนไม่ดังนะครับผม
ครับ
แล้วก็ การทรงตัวในเรื่องของโช้คไม่ไม่โยนไม่ย้วยนะครับผม
ครับ
เครื่องเงียบเกียร์ smooth เพราะฉะนั้น confirm ย้ำอีกทีเลยใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน และอย่างเงี้ยอย่างที่บอกสภาพอย่างเงี้ยจริงๆถือว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลรักษามาเป็นอย่างดี
อืม อืม
หลายๆอย่างมันเป็นองค์ประกอบที่บ่งบอกได้
ครับ
ว่ารถคันนี้เจ้าของเดิมดูดีนะครับผมอย่างพวกเครื่องเนี้ยไม่ปล่อยให้น้ำมันเยิ้มรั่วซึมมีการดูแลตลอดเช็คทุกระยะยางอย่างเงี้ยนะครับผมเห็นไหม
ก็คือมีการเข้าสู่ตลอด
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่คุณไก่ถามว่ารถของเราเช็คศูนย์ได้ไหมสามารถไปเช็คศูนย์ได้ครับนะครับ
อืม
อืม
นะครับ อ่ะ นะครับ แล้วแล้วระยะเวลาการเก็บงานพี่บอย
ระยะการเก็บงานตัวนี้กำหนดเสร็จแล้วเสร็จเลยนะครับผมก็อยู่ช่วงวันที่สิบ
ครับ
เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับผมื
อ ม
นะครับเก็บงานแล้วเสร็จอย่างแน่นอนอย่างที่บอกนะครับใครสนใจเป็นไงราคาถ้าต้องการ
ราคาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน
เก็บงานเสร็จราคามีการปรับเปลี่ยนได้นะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าคนไหนที่สนใจเนาะอยากจะซื้อจับจองราคานี้หรือว่าเอาสภาพนี้ไปเลยก็ได้นะครับผม
ครับ ได้ได้
ก็สามารถติดต่อเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับ
ครับ
ก็คันนี้นะครับ Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ Hybrid รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาโตโต้คาร์นะครับ ก่อนเก็บงานนะ ก่อนปรับสภาพนะครับ ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และมีในเรื่องของ warranty เครื่องยนต์และเกียร์ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ
อืม
หากใครสนใจครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ยังไงก็
หรือว่าถ้าเกิดว่ามีใครต้องการคอมเมนต์พูดคุยอะไรดูคลิปนี้
ครับ เออสอบถามเข้ามาได้ เออ
พูดคุยกันมาได้นะครับผมมีแอดมินคอยตอบคำถามลูกค้าอยู่แล้วนะครับคอยพูดคุยกับลูกค้าครับผม
ได้ครับ คอยตอบทุกข้อสงสัยเลยนะครับอาจจะดูคลิปแล้วอ่านไม่เคลียร์ก็พิมพ์ทักทายเข้ามาได้นะครับ
ได้ครับ
อ่ายังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Live with your complacency. You don't scare me, but you should fear me. The sun is setting, don't trust your hearing. You made a monster, I'm your imposter. Go ahead and wander, but don't trust the water.
I'm a nightmare of the deep.